ไทยวัสดุ Big Sale Big Bonus แจกจุใจกว่า
สวัสดีค่ะเดี๋ยวปิด
5 ล้านบาทช็อปทั้งร้านทุ่ม 10,000 รับคืนสูงสุด
เบาเสียงในนี้หน่อย
50,000 พร้อมลุ้นรับฟรีรถไฟฟ้าเจคู่
เปิดเพื่อนไว้
2 คันทองคำ
เบาเสียง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแกงขี้เหล็ก แบบใต้ แกงใต้ข้าวมะพร้าวเนี่ยขูดมะพร้าวเนี่ย ให้ดูสักนิดนึง ขูดมะพร้าว ไม่ขูดก็เสียดายซื้อมา2 ลูก 50ซื้อว่าจะทำอะไรไม่รู้อะไรไม่ได้ทำ เลยเอามาแกงขี้เหล็ก ถ้าไม่ขูดก็เสียดายเดี๋ยวมันเสีย50 บาทหายากเออ ขูดมะพร้าวให้เด็กมันดู นี่การแกงสมัยก่อนแกงละแต่ละครั้งแต่ละทีมะพร้าวต้องขูดเครื่องแกงต้องตำเนาะแต่เดี๋ยวนี้ซื้อทุกอย่าง ถ้าทำเองได้หมดดีประหยัดเซฟและปลอดภัยสะอาด ไม่มีสารเจือปนแน่นอน กรอบนะมะพร้าวทุกคน นี่มะพร้าวนี้เนื้อนิ่มมันถ้าเนื้อนิ่มมันถ้าเนื้อแข็งไม่มัน ลูกนี้เนื้อนิ่ม2 ลูกจ้ะ ได้เนื้อประมาณ1 กิโลเนาะ2 ลูก 1 กิโลจ้ะ เดี๋ยวไปดูตอนแกงกันนะคะเสร็จแล้วเรามาแกงขี้เหล็กกันจ้าทุกคน จะทำน้ำกะทิเนี่ยบีบได้เยอะเลยเดี๋ยวแต่แกงไม่หมดเดี๋ยวค่อยเอาออกนะ นี่ขี้เหล็ก อันนี้ปลาย่าง ปลาย่างเยอะหน่อย จะทำแบบคนโบราณ คนโบราณเครื่องแกง นี่เครื่องแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กค่อยเน้นกะปิ แกงผักอ่ะ ค่อยเน้นกะปิ เยอะหน่อย ใส่เครื่องกับ2 ขีดไปนู่นแหละ กะปิ กะปินี่ใส่เยอะไม่ได้ เค็มเค็ม โขลกกะปิกับเครื่องให้เข้ากันก่อน แล้วก็ใส่ปลาลงไปโขลกด้วย คนโบราณแกงนี้ปลานี่ก็โขลกละเอียดเนาะ หรือว่าเขาประหยัดก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ เอาปลาลงไปโขลกในเครื่องแกงด้วยจ้า หอมอ่ะ ปลาลงไปโขลก แล้วก็เอาขี้เหล็กลงไปโขลกด้วย ทำเหมือนของโบราณเนาะ โขลกทุกอย่าง จะโขลกได้หรือเปล่านี่ ขี้เหล็กต้มแล้วก็ล้างน้ำสองครั้งและบีบให้แห้ง ต้มแล้วก็ล้างน้ำสองครั้งแล้วก็บีบให้แห้ง มันก็ไม่ขมแล้วค่ะ ได้แล้ว ถ้าตกบนโต๊ะเก็บได้ตกที่พื้นไม่ต้องเก็บ ทำเหมือนคนโบราณ ทิ่ม กะปิเครื่องแกงปลาย่างปลาย่างทิ่มไม่หมดนะทิ่มครึ่งเดียวนะไม่ครึ่งอ่ะ2 ช้อนได้เหลือเยอะปลาย่างเยอะ เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ประมาณนี้เราไปแกงกันจ้า น้ำกะทิเริ่มร้อนแล้วใส่เลย ต้องเคี่ยวให้เดือด ใบมะกรูดใส่ลงไป แกงมะพร้าว2 ลูกมันมาก น่ากินเนี่ย เราตำปลาใส่ไปด้วยน้ำมันจะข้น ใส่ปลาย่าง ปลาย่างเยอะ เสียวกระเด็นโดน กลัวน้ำแกงกระเด็น น้ำตาลชูรสเติมลงไป แกงขี้เหล็กใส่ให้ออกหวานสักนิด เพราะมันขม ได้แล้วจ้า ขอเติมน้ำปลาสักนิด ได้แล้วจ้ะ อร่อยแล้วค่ะ อร่อยจริงไม่ติงนังนะคะ อร่อยจริงไม่ติงนังนะคะ แกงขี้เหล็กกับปลาย่าง ใส่ปลาเยอะมาก น่ากินเนาะ แกงขี้เหล็กกับปลาย่างก็เสร็จแล้วจ้า อร่อยมาก ถึงมันถึงมะพร้าวถึงเครื่องถึงปลาอร่อยค่ะฝากช่องสาสาวใต้ด้วยนะคะทุกคน แกงขี้เหล็กกับปลาย่างจ้า แกงใต้เนี่ยปลาย่างหมูย่างเนื้อย่างไก่ได้หมดจ้ะแล้วแต่จะกิน หนัง งัวเนื้ออะไรได้หมดจ้ะแต่สาแกงกับปลานะ